สาวไทยในลอนดอนพากินพาเที่ยวสวัสดีค่ะ วันนี้สาวไทยก็จะเก็บมากินมาม่านะคะ พอดีเรายำมาม่านี่ค่ะ แซ่บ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  ทานก่อนไปทำงานค่ะ วันนี้ทำงานเข้าเที่ยงนะคะ เที่ยง เดี๋ยวเราจะ หั่นให้ดูนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มเราจะกินกับนี่กุ้งนะคะ กุ้งหางกุ้งที่เราซื้อมาจากร้านค้านะคะ เดี๋ยวจะมาดู ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ แกะยากมาก เดี๋ยวกันนะคะ มันจะคล้ายๆกับกุ้งดองนะคะเนี่ย กุ้งแช่น้ำปลา หางกุ้ง lobster tail แบบนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เห็นไหมคะ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนี่ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ไม่มีรสชาติเพราะว่า เขาไม่ได้ใส่เกลือ เขาใส่น้ำ ไม่ทราบว่าน้ำอะไรนะคะ แต่กุ้งมันจะเนื้อมันจะนุ่มมากค่ะ ไม่เหมือนกุ้งสด อันนี้มันไม่สด แต่ว่าอร่อยค่ะ ถ้าทานกับน้ำจิ้มอร่อยเวอร์นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะนี่ เส้นอีกแล้ว เส้นอีกแล้วนะคะ ใส่ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็ หนวดกุ้ง ไม่ใช่หนวดกุ้ง หนวดปลาหมึก แซ่บ กินก่อนไปทำงานนะคะ กินอีกหนึ่งตัวนะคะ เห็นไหม เบ้งๆเลย อร่อยค่ะอันนี้ กุ้งแช่น้ำนะคะ หมัก สาวไทยก็ขอจบคลิป กินมาม่ากับกุ้งแช่น้ำนะคะ กุ้งดองนะคะ หางกุ้ง ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือทำอะไรทาน รอติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งไว้รับชมคลิปต่อๆ ไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ